สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำภาพดอกกล้วยไม้สวยๆมาฝากกันค่ะ ซึ่งดอกกล้วยไม้เป็นดอกไม้ประจำวันครูด้วยค่ะ ด้วยคุณลักษณะของดอกกล้วยไม้ มีลักษณะและความหมายคล้ายคลึงกับความพยายามของครู เพราะว่ากล้วยไม้แต่ละช่อจะผลิดอกออกผลให้เราชื่นชมได้ ต้องใช้เวลานาน และต้องการการดูแลเอาใจใส่ไม่น้อย เช่นเดียวกับครูแต่ละคน กว่าจะสั่งสอนเคี่ยวเข็ญศิษย์คนแล้วคนเล่า ให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ ต้องใช้เวลาอบรมสั่งสอนไม่ใช่น้อยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้กล้วยไม้ยังเป็นพืชที่อยู่ในที่สูง ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ไม่ร่วงโรยง่าย เปรียบเสมือนครูที่อยู่ทั่วแดนไทยที่ต้องอดทน ต่อสู้ เพื่ออุดมการณ์และอุทิศตน เพื่อการศึกษาของชาติค่ะ คลิปนี้นอกจากจะนำดอกกล้วยไม้สวยๆมาให้ชมแล้ว ยังจัดทำขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระคุณของครูที่อบรมสั่งสอนจนศิษย์ได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ คลิปนี้เสียงไม่สมบูรณ์เนื่องจากเป็นหวัดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ